สวัสดีค่ะพกบพกปดีๆจาก MG ชัยภูมิสาระดีๆในวันนี้ขอมอบข้อเสนอสุดพิเศษ ให้คุณล้ำหน้าก่อนใคร พร้อมให้คำปรึกษาไม่ว่าอาชีพไหนก็สามารถออกรถได้ทุกอาชีพสำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของยนต์ MG แบบง่ายๆ มาฟังทางนี้กันเลยค่ะ คุณสามารถเลือกข้อเสนอดีๆจากเจ้าตัว
กระบะพันยักษ์ MG EXTENDER สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้ของเราได้เลยนะคะ
ที่เท่แกร่งไม่ซ้ำใคร พร้อมฝ่าฟันไปกับคุณทุกดีไซน์สุดโฉบเฉี่ยว
เส้นทาง
ภายในล้ำสมัย ห้องโดยสารกว้าง นั่งสบาย ใหญ่กว่า แรงกว่า ประหยัดกว่า ฉลาดกว่ารุ่นนี้คันเดียวเท่านั้นที่มาพร้อมชุดแต่งรอบคันแบบนี้ ไปดูและรับชมไปพร้อมกันเลยค่ะ
สำหรับท่านใดที่สนใจ
ทดลองขับได้ที่ศูนย์ MG ชัยภูมิของเราได้เลยนะคะ พิเศษสุดโปรโมชั่นและข้อเสนอดีๆ จาก MG ชัยภูมิ คุณสามารถเลือกรับดอกเบี้ย 0%นานถึง 4 ปี หรือเลือกรับชุดแต่งรอบคันแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook MG ชัยภูมิของเราได้เลยนะคะ หรือสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 044-051-717 อย่าลืมมาทดลองขับกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย